ถ้าคุณกำลังมองหาเครื่องออกกำลังกาย หรือต้องการสร้างห้องยิมในพื้นที่ต่างๆนะคะ เราคือหนึ่งในทางเลือกของคุณค่ะ เพราะเรามีประสบการณ์ในการสร้างห้องยิมเนี่ยไม่ว่าจะเป็นโรงแรมนะคะฟิตเนสหรือองค์กรต่างๆค่ะ เพราะเราคือแบรนด์สุขภาพที่มาพร้อมกับนวัตกรรม และเรายังมีประสบการณ์ในการออกแบบห้องฟิตเนสมากกว่า หนึ่งพัน แห่ง รวมไปถึงตั้งแต่ก่อนเริ่มสร้างจนถึงบริการหลังการขายเราดูแลลูกค้าเป็นอย่างดีค่ะ
บริษัทจอห์นสันมีทีมดีไซน์ออกแบบของตัวเองนะครับ ออกแบบได้ในส่วนของ ทู ดี แล้วก็ ทรี ดี แล้วก็ยังมีทีมขายที่เป็นมืออาชีพที่สามารถช่วยแนะนำลูกค้าได้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการจัดเรียงเครื่องแนะนำสินค้าให้ถูกต้องเกี่ยวกับความต้องการของลูกค้า บริษัทจอห์นสันได้ทำการติดตั้ง แล้วก็ส่งมอบงานลูกค้าไปแล้วเนี่ยกว่า หนึ่งพัน รายในประเทศไทย บริษัท Johnson Health Tech เราเป็นผู้ผลิตแล้วก็มีโรงงานของตัวเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของตัวฮาร์ดแวร์แล้วก็ตัวแอปพลิเคชันเนี่ยทางบริษัทก็ได้พัฒนาปรับปรุงให้มันทันสมัยตามยุคไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะมีแอปพลิเคชันที่อยู่ในเทรนด์ตอนนี้ก็คือ Sprint แปด หรือว่า HIIT ซึ่งเหมาะกับการออกกำลังกายระยะสั้น แล้วก็ช่วยเร่งการผลิตฮอร์โมนที่เรียกว่า growth hormone ก็ดีต่อสุขภาพ แล้วก็ใช้งานง่าย